เพราะว่าจังหวัดเดียวเนี่ยยืนไม่อยู่ แต่ถ้ามาเป็นกลุ่มจังหวัดเนี่ยมันจะสามารถเอื้อประโยชน์ต่อกันได้
เราต้องผลักดันการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพื่อให้เกิดการกระจายรายได้นะครับ สร้างงานสร้างรายได้แก่ประชาชนในท้องที่นะครับ
เราต้องการพัฒนาใช้กีฬานำการท่องเที่ยวตาม แล้วก็พัฒนาเรื่องของสุขภาพ
สุรินทร์เราเนี่ยมีความพร้อมในด้านการเป็นศูนย์กลางของปศุสัตว์ของประเทศไทย
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนให้สามารถเข้ารับการบริการทางภาครัฐได้อย่างสะดวก
ประชาชนจะมีรายได้เพิ่มขึ้น หากเรามีแหล่งน้ำถาวร สามารถทำเกษตรได้หลายรอบ ทำให้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอย่างมาก
โคราชมีพื้นที่เกษตรกรรมเยอะมากน้ำยังไม่เพียงพอและทั่วถึงในทุกพื้นที่ทำให้ต้นทุนก็ยังมีปัญหาอยู่
การสนับสนุนจากโครงการจากภาครัฐ จะทำให้จังหวัดยโสธรมีการท่องเที่ยวและเกษตรอินทรีย์อย่างครบวงจรครับ
ได้โปรดพิจารณาพัฒนาอีสานตอนล่างสองให้เราเป็นเขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษที่เหมาะสมกับการพัฒนาเกษตรและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในอนาคตครับ ขอบพระคุณครับ
ขอชื่นชมในความพยายามของพวกท่านที่ทำให้พวกเราได้รับทราบว่าอะไรคือจุดแข็งที่เราสามารถส่งเสริมแล้วเห็นผลโดยเร็วนะครับ อะไรต้องเร่งปิดจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นจุดแข็งให้ได้ ความใส่ใจการให้ความสำคัญเนี่ยเป็นการร่วมมือของทุกๆฝ่าย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องใช้โอกาสนี้ในการสร้างความก้าวหน้าความเจริญให้กับทุกๆจังหวัด
และเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคประชาชน ท่านอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ยังลงพื้นที่เยี่ยมชมงานโฮมกัน ที่อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษอีกด้วย เนื่องจากเป็นโครงการนำร่องส่งเสริมความร่วมมือกันระหว่างภาคประชาชนกับภาครัฐ ในการขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ให้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาของชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งโครงการนี้เป็นการนำศักยภาพที่ชุมชนมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมด้านต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์ของทุกคนมาจัดแสดง ออกร้านเพื่อเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจ สังคม และความสุขของภาคประชาชน อีกทั้งยังช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดกับชุมชนอีกด้วย
ก็ยืนยันว่าจะให้การสนับสนุนในความสามารถที่มีอยู่อย่างเต็มที่นะครับ ขอให้มั่นใจครับ